สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อของ New Isuzu D-Max รุ่น Stealth นะครับหรือ Stealth นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับตัวท็อปเลย นะครับ ล้อพร้อมยางชุดนี้เนี่ยนะครับผมขายอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับถามว่าเอาแล้วยางไปไหนชุดนี้พอดีระยางที่ติดล้ออยู่ตัวนี้เนี่ยลูกค้าขอแบ่งไปนะครับแต่ผมมียางชุดอื่นมาใส่ถุงให้รุ่นเดิมสเปคเดิมแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้เรามาพรีวิวให้ดูเลยนะครับล้อเปล่าๆผมก็ขาย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับผม หลังล้อนะครับพอดีแล้วเรามีต่อเติมนิดหน่อย นะครับผมก็จะต้องมีโลโก้ Isuzu นะครับอันนี้ นะครับผมเห็นไหมครับโลโก้ Isuzu นะอันนี้เป็นล้อแท้ 100% นะครับแล้วก็ขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นะครับนี่นะครับผมเห็นไหมครับตัวนี้เป็นล้อแท้ของเขาเลย นะครับตัวนี้เป็นสเปคตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Isuzu ทุกรุ่นนะครับบอกอย่างนี้เลยทั้ง D-Max Mu X ใส่ได้ Mu 7 ใส่ได้ นะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ